สวัสดีกันนะคะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูว่าคุณ jc บาบิ้นแหกค่าย YG ว่ายังไงกันบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่าแฟนๆของลิซ่ายิ้มรับกันหนักมากๆนะ ซึ่งคุณ jc บาบิ้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยทางค่าย YG ไม่อนุญาตให้ลิซ่าไปร่วมงานอีเวนต์ของบูการีในครั้งนี้นะ โดยเขาให้เหตุผลกับทางคุณ jc บาบิ้นว่าลิซ่าเนี่ยมีงานดนตรีที่คิวแน่นมากๆไปไม่ได้ ซึ่งตัวของลิซ่าเองนะคะ ที่เป็นคนโทรหาพ่อ jc บาบิ้นและบอกว่าจะไปร่วมงานซึ่งเป็นการ confirm ก่อนวันงานแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ เรียกว่าเป็นการฉุกละหุกมากๆ กับการเตรียมชุดเตรียมทีมงานและก็บอดี้การ์ดในครั้งนี้นะคะ ซึ่งถือว่าลิซ่าเนี่ยทำได้ดีมากๆ และนี่ก็คงจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไม่มีตารางเที่ยวบินของลิซ่าออกมาให้แฟนๆได้รู้กันเลย เพราะว่าพอแฟนๆเห็นรูปของลิซ่าที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือลิซ่าอยู่ที่ปารีสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลายคนก็บอกว่าชุดสีเหลืองที่ลิซ่าใส่ในงานอีเวนต์ของบูการีเนี่ยลิซ่าต้องเป็นคนเลือกแน่ๆเลย เพราะว่าชุดนี้นะคะสวยมากๆ และก็ high fashion มากๆด้วย และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะที่ลิซ่ากล้าทำแบบนี้ เพราะว่าลิซ่าเป็น global brand ambassador ของบูการีจริงๆ แล้วเนี่ยลิซ่าต้องไปร่วมงานของบูการีทุกครั้งที่มีการจัดอีเวนต์ถึงจะถูกกันนะ และการไปงานครั้งนี้ของลิซ่าบอกเลยว่ายึดพื้นที่สื่อต่างๆทั่วโลกได้เป็นอย่างมาก และเพิ่ม connection ให้กับตัวของลิซ่าเองได้เยอะมากๆ เพราะลิซ่าได้รู้จักคนหลายๆ คน ซึ่งแต่ละคนนะคะบอกเลยว่าเป็นคนดังๆ ระดับโลกทั้งนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันนะคะ